ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อจ้า กับบรรยากาศอยู่เซโนพี่น้องเข้าสู่ฤดูหนาว ตอนนี้หัวลมออกลมแห้งๆพี่น้อง กะบรรยากาศเช่นเก่าเช่นเคยอยู่เซโนพี่น้อง ตอนแลงๆอากาศเย็นๆพากันหลิ้นอยู่หน้าห้องคือเก่าพี่น้องบ่ได้ไปหลิ้นใส่ไกล วันนี้น้องนัดมาหลิ้นนำน้องอนนท์เดี๋ยวนี้กะพ่อเพิ่นกะกำลังตัดผมให้อยู่พี่น้องตัดผม <laughs> เพราะว่าผมน้องอนนท์กะยาวเติบแหละก็เลยตัดให้เพิ่นซะมื้อนี้กะวันอังคาร ก็เลยตัดผมให้ เข้าไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าทรงผมใหม่ของน้องอนนท์นี่สิหล่อหรือบ่พี่น้อง อืม แม่นตัดแล้วละเด้อกะผู้ที่ตัดแล้วล่ะกะ อาบน้ำให้น้องอนนท์ อาบแล้วก็แล้วแรงเลยได้พี่น้องเพราะว่าอากาศมันเย็นสามินก็เลยบ่ได้อาบค่ำให้เพิ่น เลยอาบตะเว้นจังบ่หนาว สบายดีน้องนัท
สบายดีพี่น้องอันนั้นเลย
น้องนนท์สบายดีลูก
นน
ทุจ้าก่อน
นั่นเลย
ทุจ้าก่อน
ได้ผมทรงใหม่แล้วหญิงได้นะนี่
หล่อบ่ล่ะ หล่อบ่ทรงผมน้อง
รอแล้วพอเป็นตัดหายพี่น้องไว้เพื่อสิตัดได้ทรงอีกกับบ่แม่นง่าย
ได้สองชั่วโมงปะ
ได้เจ้านี้งามเลยเนาะ
สองชั่วโมง
เป็นจังไดตัดผมให้น้องนนท์จ้าสบายดีน้องไอติมสบายดีล่ะ
สวัสดีจ้าป่าลุง
อ่า เป็นจังไดความรู้สึกตัดผมให้น้องนนท์
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
ทักทายสบายดีตอนแรกกันหน่อย หากันแล้วแล้วก็อนามัยต้องเดอไว้ พอดีได้ต้องเดอใหม่ซื้อมาก็เลยตัดผมให้น้องนนท์ พาเพิ่นไปห้านนะครับเพิ่นบ่ตัดให้เพราะว่า เด็กน้อยเพิ่นตัดยากแล้วนนท์เพิ่นก็ดื้อเป็นพิเศษเนาะ ลูกชายเพิ่นก็ดื้อเป็นพิเศษก็เลยว่าซื้อมาตัดให้เพิ่น
แม่น
ก็ <laughs> เป็นอะไรโอเคอยู่บ่
งามแล้ว
ยั่วเพื่อจะได้จะมีพี่น้องยั่วกินนมแน่แล้วก็ยั่วกินได้กินนี่เฮ็ดได้เฮ็ดนี่เพื่อจะได้นะเป็นสองชั่วโมงสามชั่วโมงพุ่นละ
โอ้ย แม่นผู้ดี
ก็ถือว่าโอเคอยู่ได้สำหรับถือว่าโอเคอยู่เนาะ
โอ้ยโอเคแล้ว
เพราะว่าทางห้างเพิ่นน่ะบ่บ่ตัดแล้วบ่แล้ว
ผมบ่ตัดอิหยังก็ผู้ดีได้เอ้ยนัดเพิ่นมาซอยพี่น้องซอยหยอกน้องหยอกไปก่อนพอให้ตัดผมแล้วอะนะ
เพิ่นยอม
<laughs> รอแล้วทรงผม
ตอบบ่
โอเคแล้วรอแล้วรอแล้ว ก็ใครกว่าเก่าเนาะพี่น้องเพราะว่านั่น ผมมันยาวเติบเด้ สบายดีตัดผมหากันแล้ว
สบายดีจ้า
ไปห้านเพิ่นบ่
บ่ตัด
สบายดีห้าน
บ่ พอเพิ่นตัดให้เอง
ไปห้านเพิ่นบ่ตัดให้
อ
ก็ยือม
ม
เด็ก
เป็นคน
เน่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 
น้อย
รอลื่นลารอลื่น
รอเลื่อนได้เลย
<laughs> คุบหนู <laughs> สุจำมาแต่ไส
เอามาแต่ เอาฝุ่นหันแล้วก็ไปจอบเบิ่งความเว้าของน้องมุกเว้าบ่ขอด
ว่าหยังนี่
โอ้
ลุงวัดล้มแล้วเพิ่นไปบอกว่าลุงวันล้มว่ะ
อ๋อ
เออ
เออขอกระตาดูนไปพุ่นแล้วบัดนี้ฮะไปถามไปว่าลุงวัด
อืม
วัดกับวันคือกันเนาะ
อ๋อ
เออวัดกับวันความเว้าของน้องมุกเกี่ยวกับว่าดีกว่า
<laughs>
โอ้ย เออ
เออ
น้ำแต่มันนานมันนานเขาก็รีดอยู่แต่
เบิ่งเด้อพี่น้องทางหลังนี่สิมีอันขาวๆน้อยๆนี่
มันนานมันปรับบ่เป็นเขาปรับบ่เป็น แต่มันนอนอยู่ใน
คือเพิ่นติ้งเลยพี่น้อง
อาจจะรีดได้อยู่
ติ้งแล้วมันก็เลยผิดนิดนึงพอก็เลยแปลงให้เป็นทรงแบบนี้เลย
จะส่งไปคำห้องหรือเปล่า
ออกมาเป็นแบบนี้เลย
ส่งแล้ว
เป็นจังไดพี่น้องงามอยู่บ่ทรงผมน้องอานนท์
หนึ่ง
ทรงผมใหม่หล่อๆจ้า <laughs> ผมบ่ปกหูปกตายังแหละ
มามามา
เพิ่นเป็นคนขี้อ้อนพอตัดไปสิแล้วก็ไคแน่ <laughs> อากาศเริ่มเย็นแล้วเลยเอาหมวกกับเสื้อแขนยาวมาใส่ให้น้องอานนท์
ยังไม่ได้เศร้าเลยพี่น้อง
เด้เอื้อยก็มาเล่นนำเด้นี่
น้องล้มน้องบ่ล้มคือเจ้าแล้ว
น้องอยู่ไส
น้องอะไรเป็นน้อง
เจ้าอะไรลูกเป็นน้อง
เอิ้นเขาน้องอยู่นะสติเป็นเป็นน้องกัน
ตัดผมให้น้องอนนท์แล้วก็สิย่างไปเล่นนำน้องเมฆก่อนพี่น้อง ม่วนมือแหละที่บ่ได้ไปเล่นนำเพิ่นแต่ว่าวันเสาร์นี่หันไปล้างถ้วยแล้วแล้วก็ซำนิ้งมาเลย เลยบ่ทันได้เข้าไปเล่นนำหลานซ้ำเพราะเพิ่นนอนพี่น้อง มาฮอดหน้าบ้านไปเลย เข้าไปเบิ่งน้องเมฆนำกันเด้อพี่น้อง ย่างมาฮอดหน้าบ้าน น้องเมฆแล้วจ้าสิย่างมาเล่นนำเพิ่น ก่อนสิเมื่อหนึ่งข้าวพี่น้องบ่เห็นหมดมือมื้อนี้ <laughs> จัก น้องเมฆ สิอยู่ข้างนอกหรือบ่ จะว่ารับหรือบ่จัก <laughs> ให้เพิ่นอยู่นอกเลยพี่น้อง สบายดีน้องเมฆ
สบายดียามมื้อแลงเด้อ
เฮ้ย มืดจ้ะเนาะป้า
มืดแล้วบ่ได้เปิดไฟเลย เปิดแม่ย่างเข้ามาก็เปิดเลย
ไฟให้ป้าแล้วพี่น้อง <laughs> มันมืดเมื่อกี้นี่ คิดว่าน้องเมฆเพิ่นนอนแล้วสิดอกบ่เห็นมันมืดมื้อนี้ว่าสิมาเล่นนำมื้อเช้านี่เช้านี้เฮาล้างถ้วยแล้วเฮาก็เมื่อเลย
มืด อืม
เมื่อเฮ็ดอยู่ให้กินให้น้องอนนท์ เลยบ่เห็นเพิ่นมื้อนี้
ขอบมกขอบใจมิงเอ้ยร่างถ้วยร่างโบงให้
ให้ให้เลย <laughs> บ่เป็นหยังซอยกัน ป้าก็ซอยเฮาตลอดเด้ เฮ็ดซำนี้บ่เป็นหยัง เนาะน้องเมฆอืมตาซังได้พี่น้องนับมือแฮงเป็นตาซังเนาะ สองสามเดือนนี่แฮงอ้วนคัก แฮงอ้วนแฮงเป็นตายิก เอ้ยใหญ่สูงใหญ่สูงเด้อ เพิ่นอาบน้ำแล้วบ่ป้า
เฮ็ดเพียงกินมื้อแลง
ยังบ่ฮู้เฮา จุเจ้าได้สาเหตุหยังกิน
บ่ได้เฮ็ดหยังเลย อดน้อยก็บ่อยู่
เออแม่นแหละเนาะป้า เพิ่นว่าเพิ่นไปสวรรค์
อ่ะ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 
เพิ่นไปสวรรค์เด้
แยะแล้ว นี่แล้ว
ให้ก็คือ ฮะ
กินนมบ่จักนะ กินนมนะ
อืมให้กินนมบ่ เอาให้เพิ่นกินนมซะ
สวัสดีจ้า หากำลังช่วยเหลือที่เปิดแล้วกัน
น้องน้อยเพิ่นมาเอาเงินเลยพี่น้องเงินเดือนเพิ่น ได้เท่าใดเดือนนี้
เงินดีบ่ ยังได้เขาเริ่มลมค้าหาค้าเหลืออีก
<laughs> ก็พอดีน้องเมฆเพิ่นก็กินนมแล้วแหละพี่น้อง หลับแล้ว โอ้ยเอ้ยก็ยังมาแป๊บเดียวเพิ่นก็หลับปะซะแล้ว หลับแล้วพี่น้อง นะ ให้หลานนอนมื้ออื่นจังสิมาเล่นนำเพิ่นใหม่ โอ้เพิ่นก็คักอีหลี <laughs> สบายเนาะ บ่คือเฮาดอกใส่ โอ้แล้วต้องได้ไกวข้างแน่เอาเฮาเมื่อก่อนเด้อ เลย <laughs> เมื่อแล้ววะล่ะอ่ะสบายดีก่อนสบายดี
ลุง
ป้าพากันเล่นมืดมือมืดเว้นเลยมื้อนี้ <laughs> สบายดี
อะไรจ้าป้าลุง
อ่าสบายดีจ้าพากันเมื่อเมื่อแล้วล่ะ เมื่อปะน้องเลย น่ะน้องไรน้ำเลย เจ้าสิไปใช้ลูกไปใช้
มาเล่นพี่มาเล่นพี่
ไปใช้ลูกไปเลย <laughs> อ่าตะเวนงามงามพี่น้อง
เดี๋ยวจะได้ไปเยี่ยมหลาน
ไปลีนน้ำแป๊บหนึ่งและก็นอนกินนมนอนเลย
มาตะเวนพอดีกำลังแดงงามบ่
งามงาม
บรรยากาศยามแลงอยู่ชิโน่พี่น้องยามหนาวคือเก่า ไปได้เบิ่งหลานยัง บ่ทันได้เห็นหลานแต่ละที่ยางไปเย็น
คอยกับมันมือกะหากะเห็นมือนี้แหละ พอดีเช้านี้ไปล้างถ้วยแป๊บหนึงแล้วก็มาเพราะว่าต้องมาเฮ็ดกินให้น้องอนนท์ก็เลยบ่ได้เข้าไปเบิ่งหลาน
ยังบ่ได้ไปนะข่อย ได้เบิ่งมาน้อยยังบ่ได้ไปมาพี่ลูกบ่ไป ชวนพ่อไปไส อ่ะไปไปไป
<laughs> ชวนพ่อไปใช้ลูก
ไป ไป
ชวนไปใช้อ่ะไปลงหน้า
สบายดีพี่น้องมาแต่ เอาไปนาน สีเขียวเลื่อยพอทวัน
อ๋อ
ไม่เก่าเด้
โอ้
เมื่อกี้เอามาผูกเป็นอาหัว
ไปเก็บอันนั้นพี่น้อง พอดี สามีก็ออกมาพี่น้องพอเวลานอนเลย แต่ค่ำตะเวนเย็นจะไหนก็สีเมื่อหนึ่งเข่าก่อนพี่น้อง ค่ำเลยเดี๋ยวนี้ก็ หกโมงแหละหกโมงปลายเลย เรียนก่อนแป๊บหนึ่งจังสิพาน้องอนนท์กลับ <laughs> ใส่หมูหน่อยจะได้ลูกหมูหน่อยจะได้ <laughs> ไปดิน้องเอ้ยลูกไปเร็ว อ่า
เอาสบายดี
เด็กป่วนพี่น้องส สบายดีแล้วสบายดีสบายดีแล้ว
สบายดีป้าลุงแล้วบ่ล่ะ
สบายดีแล้วเนาะ
สบายดีป้าลุงแล้วโอ้สบายดีแล้ว
<laughs>
อันนี้ต่อนี่ต่อ
ลินลินจะพากันกลับเนาะ
พอดีเวียดนามผลแล้วที่ทางนี้ก็เป็นเดินหญ้าสนามหญ้านะ
แม่น ตะกี้หันวางฝนตกนี่ลินบ่ได้เลยมัน
มาปลูกเป็นบริการพี่น้องวันนี้
เปียกพี่น้อง
เป็นบริการ
ต้องเบิ่งความปลอดภัยของเด็กๆย่านตำกันล่มพี่น้อง
เป็นเป็นคนงาม
ค่ำแล้วพี่น้องหกโมงปลายแล้วแหละก็สิไปเฮ็ดกินให้น้องอานนท์ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ยังบ่รู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังให้เพิ่นกินเดะ เพราะว่าวันเสาร์นี่ก็เพิ่นกินนั่นต้มปลาปิ้งปลา บางแลงนี่น่าจะเป็นทอดไข่บ่น้อน้องอานนท์นี่ ย่างกลับก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นพากันมาเล่นอยู่พี่แหละ อยู่พู้นมันมืดแล้วบ่เห็นหุ่งย้านเหยียบ เหยียบไม้พี่น้อง เอาคลิปนี้สามิงขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจตลอด ขอบคุณเด้อ
คลิปใหม่ภาพใหม่พบกันใหม่ได้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตามและก็รับชมจนจบคลิปพี่น้องสบายดี
สบายดีจ้า